กี้อยู่กับย่านี่ กี้อยู่กับย่า
บี เจ็ด
อาภูกี้อยู่กับย่า
บี เจ็ด
วันนี้ลองมาชิมสุกี้โบนัสลองดูนะครับ ที่ข้างสุนีอุบลราชธานี ขนาดมาก่อนเปิด สามสิบ นาทีนะครับ คิวเยอะมากเลยครับ นั่งรอคิวเต็ม เต็มเลยนะครับเนี่ย
ขออนุญาตรันคิวต่อเลยนะคะ
สมกับลงทุน
ขอเชิญลูกค้าบัตรคิว
มหาศาลนะครับ โบนัสสุกี้
บีเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ บี เจ็ดเจ็ดหนึ่ง รับบัตรโต๊ะทางด้านนี้นะคะ
ลูกค้าจองทางออนไลน์ ลูกค้าจองหน้า
บีเจ็ดเจ็ดหนึ่งอยู่ไหมคะ
หน้าร้าน ก็เต็มนะครับ
บีเจ็ดเจ็ดหนึ่งอยู่ไหมคะไม่อยู่ขออนุญาตผ่านคิวนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูอาหารข้างในนะครับ ตอนนี้พนักงานเรียกคิวแล้ว รอคิวกันสนั่นเลย เมนูบุฟเฟ่นะ คนละสองหนึ่งเก้านะครับ เดี๋ยวปู่หลาวจะพาเข้าไปดูเมนูด้านในกัน
ขอเชิญลูกค้าบัตรคิว เอ สี่เก้าแปดค่ะเอสี่เก้าแปด
อยู่ข้างสุนีอุบลนะครับเนี่ย
รับบัตรโต๊ะทางด้านนี้นะคะ เอ สี่ เอ ห้าศูนย์สี่ค่ะ เอ ห้าศูนย์สี่ รับบัตรโต๊ะทางด้านนี้นะคะ เอ ห้าศูนย์สี่ อยู่ไหมคะ เอ ห้าศูนย์สี่ ไม่อยู่ขออนุญาตผ่านคิวนะคะ
เลือกน้ำซุป จุดเลือกน้ำซุป เดี๋ยวเรียงคิวทีละคิว เลือกน้ำซุปก่อน
ต้มยำน้ำใสซุปดำมีซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นเอาเอาอยู่บ่ก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นกับน้ำใสบ่
แล้วแต่ได้หมดเนาะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเรือบ่
อืมเข้าไป
สามมีอะไรเพิ่มมีกุ้งกับมีเอาสามเก้าแล้วก็น้ำซุปน้ำใสกับน้ำน้ำข้นอะไรก๋วยเตี๋ เพราะว่าเราดูรีวิวมาแล้ววันนี้ ใสน้ำใส
นี่
แล้วก็
เอาเอาสี่สิบเก้านี่แค่สิบบาท จะได้หลายอย่างกว่า
อ๋อ
อืม เออ ใช่
โอสี่สิบเก้าแล้วก็ น้ำใสกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้น
แล้ว อืม โอเค
ต้องจ่ายเลยไหมนี่
ยังไม่กิน
เตี๋ยวเรือเข้มข้น
เข้าเข้าไปกินก่อน
เออต้องต้องทำไม โซนกลางค่ะโซนกลาง
อ่านหมายเลขอะไรโต๊ะ บริเวณภายในนะครับ คนกินเต็มเลยนะครับ อ่ารอดูอาหารบาทนี่
นี่เด็กคิวอาร์
เราเลือกน้ำนะครับ <coughs> เราเข้ามาถึงเราก็เลือกน้ำมีตั้งหลายน้ำนะครับ เราเลือกเอาน้ำใสกับน้ำ ต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ เมนูอาหารก็สั่งไปแล้ว เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวตามมา น้ำจิ้มมีเยอะแยะเลยครับ น้ำจิ้ม จ้ะขอบคุณค่ะ รออาหารรออาหาร มากับย่ากับหลานนะครับ วันนี้ กินเสร็จก็ไปประชุมต่อ
เอาเดี๋ยวเขากินแบบนี้
อืมโอ้ย่าจะกินแบบในรีวิวแล้ว เอาเลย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  โอ้ใส่ไข่เหลืองกรึบ เอาเลยเอาเลยเอาเลย รถแลนมาแลนมาอย่างดีเลย
อืมข้าวสวย
เออถ้าสาใจนี่บีบใส่รถ <laughs> เอาเมื่อกี้สุกแล้วบัดนี้ สุกแล้วเอาเลยผักก็สุกแล้วฝั่งนี้ เอาให้มันเย็นก่อน
เพราะว่าเป็นหยังคือบ่ใส่ไม่ให้มันเป็นคน
<laughs> แปลกดีเว้ย แปลกดีวะ อืม กุ้งเพิ่นก็ได้
เขาบุรี
อืม แต่บอกกี้เบิดเติดเลย โอ้คนกินหลายอยู่
เพราะว่ามันยังเหลืออยู่
เอา ถ้วยเปล่ายกขึ้นเป็นสั้นเป็นสั้นเลยบัดนี้ อ่ะ เขาเรียกเขาเรียกอะไรชิมดูดิ
น้ำเก๊กฮวย
คนละคำ
เนี่ยคือสเลอร์บี้
สเลอบี้ สเลอบี้สลีเบอร์สเลอบี้
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงโบนัสพิเศษแจกแจกเมนูโบนัส special ไม่ต้องลุ้น